สวัสดีครับผมโน๊ต BP วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเล่น Roblox ในหมวดที่ชื่อว่า Green Light Red Light มันจะเป็นเกมเด็กเล่นของเกาหลี เหมือนเล่นแปะแข็งอะไรเงี้ย ในภาษาเกาหลีมันจะร้องว่ามูกุงฮวา กดชี พิยอตซึมนิดะ ผมลองไปค้น Google น่ะ มันแปลได้ว่า ดอกชบา บานแล้วนะ อะไรประมาณนี้ ใครรู้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับ Roblox เนี่ย มันมีอยู่ในทุกแพลตฟอร์มเลยก็ว่าได้ ยกเว้น PlayStation เท่าที่ผมทราบนะ มันจะบอกว่ามี App Store ก็คือของ iOS ใช่ไหม iPhone iPad Google Play ก็คือของ Android Amazon นี่น่าไม่แน่ใจ Xbox One ก็เครื่องเล่นคอนโซล แล้วก็ Microsoft ก่อนอื่นเข้าไปที่ Microsoft Store ซึ่งวิธีนี้ผมคิดว่าน่าจะใช้ได้ทุกแพลตฟอร์ม iOS หรือไม่ก็ Android ก็น่าจะใช้วิธีนี้ได้เหมือนกัน แล้วก็กดค้นหา ROBLOX Roblox กด Enter มันจะขึ้นมาอันแรก มันเป็นเกมฟรีนะเกมเนี้ย คลิกเข้าไป ถ้าใครยังไม่เคยเล่น Roblox อ่ะ ปุ่ม Play ตรงนี้จะเป็นปุ่มคำว่า Get ให้กด Get เพื่อรับมาก่อน แล้วก็กด Install เพื่อติดตั้งอีกทีหนึ่ง แล้วก็พอติดตั้งเรียบร้อยปุ๊บ กด Play มันจะเล่นในเว็บได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะแนะนำอีกทีหนึ่งวิธีเล่นในเว็บ เข้าไปปุ๊บมันก็หน้าตาเหมือนกันเด๊ะๆเพียงแต่ว่ามันจะเข้าผ่านวิธีไหนแค่นั้นเอง อันนี้คือเข้ามาใน Roblox แล้วใช่ไหม คือกดผ่าน Microsoft Store นะ อันนี้นะ แล้วก็ไปที่กลุ่มด้านซ้ายมือหมวดมันจะมีเมนูต่างๆ ให้ไปที่กลุ่มค้นหาคำว่า GOOD JUJU Good Juju กด Enter อันนี้มันจะเป็นกลุ่มสังเกตที่กลุ่มคนเยอะๆ แสนกว่าคนเนี่ย คลิกเข้าไปเลย ไม่ต้องกดเข้าร่วมกลุ่มก็ได้ กดที่ตัวเกมเนี่ย Fish Game เนี่ย กดไลค์ 94% แล้วเล่นตอนนี้อยู่ 70,000 กว่าคน คลิกเข้าไป บางคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย 70,000 กว่าคน มันทำไมเหลือแค่นิดเดียว เพราะว่าดูตรงนี้ server size มันรองรับได้ 70 คน เหมือนแบ่งเป็นห้องๆอ่ะ ห้องละ 70 คนแค่นั้น มีเจ้าเนี้ยที่คนเล่นเยอะที่สุด แต่ผมขัดใจนิดนึงเนี่ย ตรงน้องใส่หน้ากากใส่มาทำไม มันมีหลายเจ้านะ ทั้งเล่นได้และเล่นไม่ได้ แต่เท่าที่ผมลองเนี่ย อันเนี้ยเล่นได้ ผมลองเมื่อคืนละแล้วไฟดับ คลิปที่อัดไว้เอาไปตัดต่อไม่ได้ มันเปิดไฟล์ไม่ได้ ก็เลยต้องมาอัดใหม่ ผมลองตั้งแต่4 ทุ่มนะ ไอ้เจ้าเนี้ยนะ เจ้าของกูจูจูเนี่ยนะ บางทีก็เล่นได้ บางทีก็เล่นไม่ได้ เล่นไม่ได้ก็คือเข้าไปแล้ว นาฬิกาที่ห้องรออะที่ยืนอยู่ในวงอะมันไม่เดินถอยหลัง มันค้างที่ 00 บ้าง ค้างที่ 40 กว่าวิบ้าง ค้างที่ 20 กว่าวิบ้าง อะไรเงี้ย เท่าที่ผมทดสอบนะ ถ้าเจอมันค้างแบบนั้นให้ออกมาเลย แล้วก็มาที่เซิร์ฟเวอร์ตรงนี้ แล้วกด refresh refresh สัก 2-3 ครั้งแล้วก็ได้ แล้วก็เข้าไปใหม่ ถ้าเจอค้างอีกก็ออกมา แล้วกด refresh แล้วก็เข้าไปใหม่ มันจะมีพวกที่บอกว่าให้เข้ามาในวงแล้วเกมจะเริ่ม รอไปเถอะ ไม่ได้เล่น ผมว่าเซิร์ฟเวอร์ที่เราเข้าไปเจอแบบนั้นอ่ะมันค้างให้ออกมาเลย แล้วกด refresh แล้วก็เข้าไปใหม่ ผมลองแบบนี้แล้วได้ แต่นานหน่อยกว่าจะเจอห้องที่เล่นได้ เดี๋ยวผมจะลองเข้าเกมดูนะ ห้องนี้เล่นได้ไหม อันนี้นับถอยหลังนาฬิกาแบบเนี้ยนับถอยหลัง ถ้าวิ่งเข้าไปในวงเนี้ยตอนเนี้ยจะเล่นได้เห็นไหมคนจะหายไป คนที่วิ่งเข้าไปเมื่อกี้เข้าไปในด่าน ต่อมาเราจะแนะนำวิธีการเข้าเล่นบนเว็บ ถ้าใครยังไม่ได้ล็อกอินอ่ะมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ อันนี้คือหน้าตาที่ให้สมัครก็คือใส่วันเดือนปีเกิด ใส่ username ตั้งรหัสผ่าน เก็บรหัสผ่านไว้ให้ดีๆ เลือกเพศ นี่ก็เป็นเพศหญิงใช่ไหม female นี่ก็เป็น male Term of use ก็คือข้อกำหนดอะไรต่างๆ มันน่าจะเป็นภาษาอังกฤษอะถ้าใครถนัดภาษาอังกฤษก็เข้าไปอ่านสักนิดนึง คิดว่า 90% ไม่มีใครอ่าน กด sign up สมัคร ผมไม่แน่ใจว่ามันจะให้ยืนยันอีเมลหรือว่าอะไร ก็ยืนยันไปตามขั้นตอน แล้วก็ล็อกอิน ล็อกอินมุมขวาบน กรณีที่เล่นในเว็บ ก็คือล็อกอิน พอล็อกอินเสร็จมันจะเป็นหน้าบัญชีเรา วิธีการก็เหมือนกันเลย ถ้าใครยังไม่เคยเล่นอ่ะ ก็ไปที่กรุ๊ปซ้ายมือ แล้วถ้าถามว่าไป search ตรงที่หน้าเกมได้ไหม Discover เนี่ย แล้ว search คำว่ากูจูจูใช่ไหม GOOD JUJU มันไม่เจอ เพราะว่ากูจูจูนี่เป็นชื่อคน แล้วถามว่าชื่อด่านมันชื่อ Fish Game จะเจอไหม บอกเลยว่ามันเป็นเกมปลา ก็เจอบ้าง แต่เราไม่รู้ว่าอันไหนไง มันมีคนทำด่านประเภทนี้เยอะมาก Roblox เป็นเกมนะ แล้วข้างใน Roblox เนี่ย มันก็มีเกมอีกทีหนึ่ง มันเป็นประเภทด่านมากกว่า ด่านประเภทนี้ประเภทนี้อย่างเงี้ย ถ้าค้นแบบนี้มันจะยาก ให้ไปค้นที่กรุ๊ปจะดีกว่า ไปที่กรุ๊ปแล้วค้นคำว่ากูจูจูใช่ไหม เนี่ย แล้วก็จะเจอกลุ่มเหมือนเมื่อกี้ เหมือนใน Microsoft Store เมื่อกี้ กดไปที่เกม ถ้าใครยังไม่เคยเล่น Roblox เล่นผ่านเว็บเนี่ย ต้องติดตั้งตัวเล่นที่มีชื่อว่า Roblox Player กด Play เข้าไปเนี่ย มันจะเด้งขึ้นมาให้ดาวน์โหลดเลย ทำไมมันขึ้นมาให้ไปเชื่อม Microsoft Store อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ อันนี้ไม่เกี่ยวปิดไปได้ ให้กดดาวน์โหลดและติดตั้ง Roblox มันจะคนละตัวกับที่เล่นใน Microsoft Store นะ กดดาวน์โหลด มันจะดาวน์โหลดอัตโนมัติอยู่ที่ซ้ายล่างของจอ คลิกที่ซ้ายล่างนี้ได้เลย คลิกซ้ายล่างมันก็จะติดตั้งให้แบบนี้ กดโอเค แล้วก็ปิดหน้าต่างนี้ไปได้เลย แล้วก็ลองกด play ดูปุ๊บ มันก็จะ starting Roblox ถ้าเราติดตั้ง Roblox Player แล้วมันก็จะเข้าหน้าเกมได้เลย เล่นได้ไหม ถ้าเสียงก็แก๊ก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 เนี่ยคือเล่นได้ละ นาฬิกานับถอยหลังอยู่ เสียงดังก็กด ESC แล้วไปที่ Setting แล้วก็ Volume แล้วก็ลด อันนี้คือเสียงเกม มันปรับละเอียดไม่ได้นะ มันก็จะคือลดเสียงเกมทั้งหมดเลย เสียงดนตรีก็จะเบาไปด้วย เสียงเอฟเฟกต์เสียงปืนอะไรต่างๆ ก็จะลดลงไปด้วย ปรับเต็มจอไหม Full Screen ไหมอะไรอย่างเงี้ย คุณภาพกราฟิกมันเป็น auto อยู่ ก็เป็น manual ปรับเพิ่มได้ แต่ผมว่าเกมประเภทนี้มันไม่ต่างเท่าไหร่หรอก มันไม่ได้ใช้กราฟิกอะไรเยอะขนาดนั้น ไม่ต้องใช้การ์ดจอเป็นแสนก็เล่นได้เกมเนี้ย เปิด automatic ไว้ก็ได้ Camera Sensitive ก็คือความไวของกล้อง ปรับเยอะมันก็จะ เนี่ย คลิกขวา คลิกขวาแล้วก็หมุน มันจะหมุนมุมกล้องได้ ผมว่าไวมากๆ เมื่อกี้1ใช่ไหม จำไม่ได้ ประมาณนี้ ประมาณ1กำลังดีสำหรับผมนะ ปรับลดได้ตามต้องการ วิธีเล่นก็คือเข้าไปในวง อย่างที่ผมบอกไปต้นคลิป ถ้าเจอห้องที่นาฬิกามันไม่เดินเนี่ย ให้ออกมา แล้วกด refresh server แล้วก็เข้าไปใหม่ ทำแบบเนี้ยอยู่หลายรอบเหมือนกันกว่าจะได้ กว่าจะเจอห้องที่นาฬิกามันนับถอยหลัง เลข2ตรงซ้ายล่างตรงนี้ก็คือจำนวนครั้งที่เราผ่านด่าน ไม่ใช่เข้าที่1นะ ถ้าเป็นสัญลักษณ์วงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเนี่ย จะเริ่มเข้าไปในด่านละ อุ๊ What เดี๋ยวนะ มันยัง starting อยู่ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ มันทำไมตายอ่ะ ตายกันหมดเลย <laughs> น่าจะเป็นบั๊กอะไรสักอย่างมั้ง ดูเวลาตรงกำแพงตรงนี้ ถ้าเหลือ0ก็คือมันจะเริ่มวิ่งได้ ตอนนี้เดินไปก็ติดเส้น นาฬิกาจะอยู่ทางขวามือ แล้วก็อยู่ข้างหลังแมปนู่นไกลๆ ตรงต้นไม้ ไป โอจีเพียวซึมนีดะ ถ้าซึมนีดะปุ๊บ ให้เตรียมหยุด ถ้าดะคือหยุด ถ้าน้องเริ่มร้องก็คือให้วิ่ง กดชิปเพื่อวิ่งนะบน PC เพียวซึมนีดะ อู้เห็นไหม ถ้าไม่ยอมหยุดอะเลยไปนิดเดียวก็โดนสอย จีเพียวซึมนีดะเฮ้ยเดี๋ยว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 อ้าวเห็นไหม ถ้าคนโลภมากอะมันจะแบบเหมือนจะรอคำสุดท้ายเลยอะแต่เมื่อกี้ผมเผลอไปหน่อย ผมเผลอไปดูไอ้คนที่มันตายอยู่ข้างหน้า แล้วลืมฟัง มันจะร้องว่าอะไรนะ หมูกุงฮวาโกชีพิยอตซึมิดะหมูกุงฮวาก็คือชบา ดอกชบา โกชีเนี่ย โกดแปลว่าดอก ดอกไม้ พิยอต พิยอตน่าจะบานมั้งไม่รู้ ขอแก้ตัว เมื่อกี้เรียกว่าไม่ได้ตั้งสติเท่าไหร่ ไปนะครับ กดแท็บเพื่อปิดชื่อเนี่ย เปิดปิดได้ สลับไปสลับมา กดตรงนี้ก็ซ้ายบนก็ปิดแชท เปิดแชท นี่อะไรวะ อ๋อ นี่ setting มันก็จะมีแฮกเกอร์ พวกแฮกเกอร์ยอดซึมนีดะทางที่ดีควรหยุดก่อนคำว่าดะยาซึมนีดะ 지폈습니다. 지폈습니다. คนโลภคนโลภน้องจะร้องเฮ้อลืมอ่ะเมาอธิบายอ่ะ น้องจะร้องเร็วขึ้นเรื่อยๆ เมาอธิบายว่าฉาบเมืองขนาดฉันจะฉาบแกผมไม่รู้ว่าที่หนึ่งมันจะได้อะไรบวก1บวก2บวก3ตรงนั้นอ่ะ คือมันให้ซื้อชีวิตเพิ่มไม่รู้ว่าซื้อยังไงคิดว่าน่าจะใช้เงินจริงนะเอาใหม่เอาใหม่คราวนี้ไม่พลาดแน่นอนคราวนี้จะไม่เผลอ ไป 꽃이 피었습니다. เอ้ย 피었습니다. ตั้งใจ หันซ้ายหันขวาได้อยู่นะ อุ๊ยอันนี้เลยกว่าเราไปนิดนึงก็ยังได้อยู่นะ 꽃이 피었습니다. สมน้ำหน้า คนโลภ มันมีคนที่หนึ่ง จีเพียบสึมิดะ วิมันไปได้ทัน ว่ะ มา จีเพียบสึมิดะ วิไอคนเมื่อกี้โดดผ่านได้ยังไงอะ เพียบสึมิดะ มันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆละ ถึงไม่ได้ <laughs> คนสุดท้าย โอ้โห ได้ขยับทีละนิด เอลวิสปะเนี่ย อุ้ยรอดแล้ว จบก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมไปดูไอ้ตรงที่ซื้อชีวิตมีใครซื้อไหม คิดว่าไม่น่ามีใครซื้อนะ เนี่ยมันจะใช้เหรียญที่เป็นหกเหลี่ยมใช่ไหม เหรียญหกเหลี่ยมเนี่ยมีรูตรงกลางเนี่ย buy อ๋อ buy Robux สกุลเงินมันคือ Robux ไอ Robux เนี่ยใช้เงินจริงซื้อแล้วก็เอา Robux ไปซื้อชีวิตเพิ่มผมไม่แน่ใจว่ามีคนซื้อไหม2ชีวิตเท่าไหร่2ชีวิตก็20 3ชีวิตก็30ไม่รู้ว่าอัตราแลกเปลี่ยนเท่าไหร่ 4.99 ดอลได้ 400 Robux แล้ว Subscribe นี่คืออะไรวะ 450 ต่อเดือน จะได้อะไรไม่รู้ 150 บาทได้ 400 Robux อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับส่วนบุคคลละว่าจะเติมไหมกับเกมประเภทนี้ไปอีกรอบหนึ่ง เราจะเป็นที่หนึ่งให้ได้เลย ไอ้พวกแฮกเกอร์นี่ก็เก่งนะ ควรไปทำงานให้กับบริษัทใหญ่ๆนะ ไป พีเฮียสมิดะ ปัง ล่วงเฮ้ย มีไดโนเสาร์ ก็คือห้ามขยับเลยนะ ห้ามกดเดิน ระหว่างที่น้องไม่ร้องเนี่ย ห้ามเดินเด็ดขาด พอน้องเริ่มร้องปุ๊บถึงจะเดินได้ ไม่ได้เรียกว่าเดิน เรียกว่าวิ่งดีกว่า เปียสมิดา ของบางเจ้าเนี่ย เพื่อนมันจะดันได้ด้วยนะ เพื่อนมันจะดันเราแล้ว พาเราตายไปด้วย แต่รู้สึกว่าด่านนี้จะไม่ดัน ลืมเบรก ขอโทษ สำหรับเกม Roblox ในด่าน Squid Game Green Light Red Light ใช่ไหม ถ้าภาษาอังกฤษก็คือ Green Light Red Light ขอรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ